สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับWind of Frontier นะครับ Frontier เฮียเลย Wind of Fortune นะครับไอ้เฮียแม่งหลอนกับ Apex ละโดยที่เกมนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับ Sea of Thieves นะผมก็เป็นแนวโจรสลัดนะครับ หาสมบัติแล้วก็ไป เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไปสู้กับพวกปีศาจ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาสมอขึ้นมาก่อน โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะไปล่าสมบัติกันนะ ต้องทำอะไรก่อนวะเอาใบเรือขึ้นนะครับ คือเกมเนี้ยระบบมันสมจริงมากเว้ยผมชอบมากนะ แบบมีกลางใบลงใบเรือนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ว่าถ้าเปิดตัวเต็มมาคนจะเล่นเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะจอด แถวนี้แล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็จะเอาเรือขึ้นมาในขวด คือเกมนี้เราสามารถที่จะเอาเรือเก็บไว้ในขวดได้นะครับ เขาเรียกว่าแบบเรือขนาดพกพา ไอ้เชี่ยโคตรใหญ่มันพกพาได้ไงวะเนี่ย ก็ในคลิปมันอาจจะดูแบบกระตุกกระตุกบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าคอมกูกากนะฮะ นี่ขนาดปิดงปิดเงาแล้วนะยังแบบกระตุกกระตุกอยู่เลย อะไรครับเนี่ย pick up อ๋อหอย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เชี่ย อุ้ย คนป่า คนป่า อ๋อไม่ใช่คนป่าหัวกะโหลกหัวกะโหลกอะ ตายเชี่ยฆาตกรรมเพื่อนมันไปละ เอาละไม่เห็นใช่ไหม ตึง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 เอ้ยเห็นละ โอ้ยตายครับ อะไรเนี่ย essence undead น่าจะเป็นแบบของเอาไว้ครับ โอเคครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดซ่อนสมบัติใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะ เอาพลั่ว อุ๊ย แย่แล้ววะ แหก โอ้โห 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 เดี๋ยว ไม่ได้นะ ไอ้เชี่ยนี่มึงได้ขี้โกง ประมาณนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ไหนอะ เดี๋ยว สมบัติอยู่ไหน นี่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันจะมีปุ่มขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เจอละ โอเพนเลย นี่ เรามีคีย์ ใช้คีย์ไป อ๋อ ไม่ได้ วัด อ๋อ ไม่มีคีย์ครับ ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะเอาไปขายได้ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเอาอีกอันนึงแล้วกัน ไม่ ผมต้องเสกเรือก่อน ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมว่าต้องไปให้ตรงกลางว่ะ นี่ไง ใช่ไหม อ๋อ นี่เจอละ เออ อะไรเนี่ย skeleton chest นะครับเรียกเรือมาครับ เรือ มันเรียกตรงนี้ไม่ได้วะมันเป็นเขตน้ำตื้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปหาที่เรียก หลังโขดหินได้ไหม เฮ้ยนี่ไงเนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวเรียกไปก่อนครับ แล้วเราก็ไปหยิบสมบัติมา โอ้โหแต่ <laughs> มันโคตรไกลอ่ะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อเงินเพื่อทองเราทำได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็วางตรงนี้ โอ้โหอยากกลับมาเล่น Sea of Thieves คือรู้สึกว่าแมปเกมนี้มันใหญ่มากเว้ยมันมีแบบ20 กว่าเกาะที่เขาพูดมานะครับเนี่ยดูโอ้โหโคตรเยอะเลยนะผมว่าเดี๋ยวเราต้องรอช่วงตัวเต็มอะครับถึงจะแบบสนุกนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วง test beta ครับถ้าเกิดว่ามันผ่านช่วง test beta ไปเนี่ยข้อมูลของคนที่เล่น test beta มันจะหายไปทั้งหมดเลยเพราะงั้นก็ผมจะเล่นเกมนี้ไว้แค่ part เดียวแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวเต็มผมค่อยลงมาเล่นแบบจริงๆจังๆอีกทีนึงเนาะเพราะว่าผมก็ชอบเกมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ Open World แบบโจรสลัดอะไรแบบนี้ เอาละทีนี้ก็กลับไปเมือง แล้วก็รู้สึกใน trailer มันจะมีแบบพวกเรือแบบเรือปีศาจอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมแบบเรือเขียวๆอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวรอตัวเต็มมาเดี๋ยวกูเล่นแน่ ชืบออกมาก่อนแล้วก็เอนชอไปเฮ้ยไอ้เหี้ยจะชน เออ โอเคโอเครอดอยู่นึกว่าจะป้างซะละร้านนี้หรือเปล่าครับ Ship and Ship ไม่ใช่ดิมันขายเรือใช่ป่ะร้านเนี่ย นี่ไงมันขายแค่เรือครับ เราต้องไปร้านอื่นร้านนี้หรือเปล่านี่ I can sell item อ๋อไม่ใช่อ่ะมันอันนี้มันขายไอเทมฮะเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวขายไม้แล้วกัน ขายหอยด้วยโอเค300กว่าบาท ก็เยอะอยู่ อ๋อ โอเคครับเรามีตังค์อยู่ 2,000 ครับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องไปหาซื้อของก่อนเลยมีแบบว่าปืนลูกซองป่ะอยากแบบแรงๆอะไรแบบนี้นี่ไงครับ blacksmith คุณขายอะไรบ้าง มี dagger ไอ้เหี้ยพ่อมันขายโคตรแพง ไอ้เหี้ยขายโคตรแพง เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันหมูป่า หมูป่า หมูป่า <laughs> เอ้ยโอ้ได้หนังมาครับท่านผู้ชม โอเคได้แนวทางการ craft อาวุธละ โอเคก็สำหรับWind of Fortune นะครับผมก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพอได้เล่นแบบหอปากหอมคอเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่จะเล่นเนี่ยอย่าลืมที่จะเข้ากลุ่มของเขาด้วยนะครับไม่งั้นจะเล่นไม่ได้นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบาย
I want you to see what.